ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เปิดให้ประชาชนเข้าสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะคะก่อนที่จะอัญเชิญกลับสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันพรุ่งนี้ค่ะไปติดตามได้จากคุณเทพินไคร้วานิชรายงานสดมาจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะคุณเทพินคะเชิญค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสำหรับบรรยากาศการสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วในวันนี้นะคะเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะโดยวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะวันนี้นะคะก็มีประชาชนจำนวนมากค่ะเดินทางมากันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะสำหรับตัวเลขผู้ที่มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมจนถึงปัจจุบันเวลา เก้านาฬิกานะคะมีประชาชนมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วแล้วกว่าหนึ่งล้านสามแสนคนค่ะ
บรมสารีริกธาตุมาสร้างเจดีย์เป็นที่ประดิษฐาน
สำหรับบรรยากาศในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจนถึงเวลายี่สิบนาฬิกา
ภาคเหนือปรากฏพระธาตุดอยสุเทพพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
โดยตั้งแต่ช่วงเช้ามีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งได้อัญเชิญมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน
พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน พระธาตุช่อแฮจังหวัดแพร่ พระธาตุแช่แห้ง จังหวัดน่าน พระธาตุหลวงลำปาง จังหวัดลำปาง พระธาตุดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เนื่องในโอกาสสำคัญสองประการ
ภาคอีสานปรากฏพระธาตุพนม
ได้แก่พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
พระธาตุเชิงชุม พระธาตุเรณูนคร
หกรอบ ยี่สิบแปดกรกฎาคม
พระธาตุศรีภูมิ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พระธาตุมหาชัย
และครบรอบห้าสิบปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
พระธาตุประสิทธิ์ พระธาตุท่าอุเทน พระมหากษัตริย์ไทย ทรงเป็นองค์ศาสนูปถัมภก
โดยบรรยากาศในวันนี้นะคะเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะและเต็มไปด้วยความศรัทธาของประชาชน
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ที่ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์อย่างใกล้ชิด
อุปราชอังกฤษที่ครองอินเดีย ได้มอบพระบรมสารีริกธาตุแก่ประเทศไทย
ซึ่งแม้ว่าแสงแดดจะแรงแต่ก็ยัง
พระปิยมหาราชอัญเชิญจากอินเดียมากรุงเทพ
คงมีศรัทธาอันเต็มเปี่ยมของประชาชนค่ะ
ทรงบรรจุไว้ที่เจดีย์ภูเขาทอง
โดยประชาชนที่มาสักการะพระเขี้ยวแก้วนะคะต่างเชิญชวนพุทธศาสนิกชน
วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร
ให้เดินทางมาสักการะพระเขี้ยวแก้วในวันสุดท้ายที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาในประเทศไทย และทั่วทั้งโลก
ที่จะเปิดโอกาสให้ประชาชน
ได้เกิดนิกาย การนับถือ
ได้สักการะใน
ที่ต่างยึดถือพระบรมศาสดาองค์เดียวกัน
วันนี้จนถึงเวลายี่สิบนาฬิกาเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
ด้วยความยึดมั่น
มากับครอบครัวสี่คนครับ ได้รู้สึกที่ดีมากที่ได้มา สักการะ พระเกี้ยวแก้วครับอืม อ๋ออยากให้ชวนพี่น้องประชาชนมากราบไหว้พระเขี้ยวแก้วกันครับ เพราะได้บุญกุศล ยิ่งใหญ่
ทั้งนี้นะคะหากประชาชนเดินทางมาในช่วงเย็นนะคะแสงแดดก็จะไม่ร้อนและก็ยังได้ชมแสงสีเสียง
นิกายมหายาน นิกายเถรวาท นิกายวัชรยาน นิกายนวยาน อันล้วนก่อเกิดจากการมีพระบรมสารีริกธาตุเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
นอกจากนี้นะคะที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่และจิตอาสาอำนวยความสะดวก
พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีผู้นับถือ
และยังมีสถานที่เจริญจิตภาวนาหน่วยปฐมพยาบาลและยังมีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเพื่อความปลอดภัยของประชาชนที่เดินทางเข้ามาสักการะ
มากเป็นอันดับที่สี่ของโลก โดยประเทศไทย เป็นประเทศที่มีผู้นับถือพระพุทธศาสนามากที่สุดเมื่อเทียบ
พระเขี้ยวแก้วค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะยังสามารถกราบสักการะได้จนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกานี้ค่ะ ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ โดยจะมีการจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไว้คอยบริการ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ โปสการ์ด น้ำดื่ม และยังมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก ตลอดการเข้าชมและเข้าสักการะพระเขี้ยวแก้วค่ะ รวมถึงจะมีแค่การให้บริการวีลแชร์นะคะสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะ ทั้งนี้นะคะ จำนวนผู้ที่มาสักการะพระเขี้ยวแก้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ จนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา เก้า นาฬิกาค่ะ มีผู้มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วแล้ว จำนวน หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คนค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วได้ค่ะ จนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ ก่อนที่จะมีพิธีอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วกลับในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมพิธีได้ตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกาค่ะ ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณเทพินไกรวานิชนะคะรายงานสดมาจากที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะพี่น้องประชาชนก็ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงทีเดียวสามารถที่จะเดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วกันได้ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงวันสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมคะจนถึงสองทุ่มไม่มีการขยายเวลาแต่อย่างใดนะคะ
ครับ ครับย้ำว่าเราเริ่มให้เข้าสักการะตั้งแต่ธันวาคมนับจนถึงวันนี้เนี่ยร่วมๆเจ็ดสิบสามวัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบสาม วันที่พี่น้องประชาชนหลั่งไหลไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วกันอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกไปความเชื่อเหมือนได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ